สวัสดีมนุษย์โลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีสถานแมจิก สถานสะเทือนมากครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2566 เลขที่ออก เฮ้ย หวยแล้ว <laughs> อ่ะพฤหัสที่ 25 ถึงวันที่ 31 มกราคม ฐานะของท่าน ดูลายแทงของท่านว่าท่านจะไปไง เจอสมบัติ อาจจะเจอสรพงษ์ด้วยถ้าเจอสมบัติ <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขึ้นต้นด้วยแจ็คถือไม้เท้านะครับ มายกล้อแล้ว ตามด้วย2ถือไม้เท้า 2ไม้เท้า <laughs> 2ถือไม้เท้า ตามมาด้วย2เหรียญ ตามมาด้วยคิงดาบ ตามมาด้วยเลเวอร์ ไอ้เลเวอร์ที่ขึ้นบ่อยนะ หลังๆเนี่ยทำไมมันเจ้าชู้กันมากเหรอประเทศไทยเนี่ยไอ้นี่ก็ไพ่คนเจ้าชู้อีก อ้าวสวยแล้วครับ จัดเมนมาอ้าวไฮพีทเมียน้อยก็มาครับ6เหรียญแล้วก็4ดาบ เป็นไพ่ใหญ่3ใบนะครับก็มี High Priest Judgment Lover ดูรวมๆนะครับก็ โดดเด่นทั้งเรื่องคบชู้ <laughs> สู้หญิงสู้ชาย 4ดาบอ่ะ Lover คือไพ่รักซ้อนรักสำเศร้า 2 1 3 1 4 1 ถ้าโดยสถานการณ์แปลว่าคาราคาซังไม่จบ ครึ่งครึ่งกลางๆจะจบไม่จบ เลิกก็ไม่เลิกจะดีก็ไม่ดี Judgment คือไพ่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะชะตากำหนดนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิดนะครับ ประมาณว่าแบบ อุ๊ยปิ๊งกันตรงหน้ารถไฟฟ้า เราเข้าไปนั่งด้วยกันแล้วคุยกัน ครึ่งชั่วโมงแล้วกลายเป็นแฟนกันเลยนั่นแหละ Judgment จะเป็นอะไรที่คาดไม่ถึง Judgment จะเป็นอะไรที่ มันจะไม่ออกมาตามที่คุณคิดอะไรจะเกิดมันจะเกิดของมันเองนะครับเรื่องของเวรเรื่องของชะตาก็ได้นะครับ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนั่นนะครับไฮพีทก็ เป็นไพ่หมอดูเหมือนกันเป็นนางแบบเป็นนักร้องเป็นดารา เป็นดีไซเนอร์เป็นนักออกแบบเป็นอะไรที่ทำจากสมองอันปราดเปรื่อง แต่นิสัยงี่เง่าน่ากระทืบ <laughs> อ่ะ มาดูภาพ การงานนะครับมีแจ็คถือไม้เท้ากับสองไม้เท้านะครับ ถ้าขึ้นไม้เท้าเป็นตัวแรกเนี่ยแสดงว่าให้คุณนะกระตือรือร้นและสิ่งที่คุณตั้งใจตั้งหวังนะมันจะได้นะครับคือดีดต้องดีดเข้าหาต้องเด้งเข้าหารอให้เขามาหาไม่ได้นะครับสองไม้เท้ามีคู่หูผู้ช่วย ช่วยทำเนี่ยได้ นะครับ งานก็อันนี้งานก็นำเข้าส่งออกนะเห็นลูกโลกไหมก็ถือลูกโลกอยู่นะครับนำเข้าส่งออกผู้ช่วยเลขานุการประชาสัมพันธ์เลขาอะไรได้หมด แจ็คไม้เท้าขนส่งมวลชนทุกรูปแบบเรื่องการขนส่งทุกรูปแบบจะเป็นทั้งคนขับรถก็ได้เป็นทหารเป็นตำรวจก็ได้นะครับ อาชีพท่านการงานก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับโดดเด่นด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ามันมีพระใหญ่ มาคอย ให้โชคนะครับพระใหญ่มันจะให้โชคเรื่องการงานนะครับ หรือว่า ไม่ค่อยได้อยู่บ้านทำงานไปเรื่อยเปื่อย แวะจังหวัดไหนก็แอบมีจังหวัดนั้นเฮ้ยไม่ดีนะนิสัยไม่ดีนะเราอ่ะ <laughs> หยุดทำซะเดี๋ยวนี้เลย ปกติคนพฤหัสเขาไม่เจ้าชู้หรอกครับคนพฤหัสจะเริ่มมีความซื่อสัตย์เป็นเพราะว่านิสัยเหมือนครูนะครับเหมือนครูเหมือนพระนักปฏิบัตินะเขาจะไม่ค่อยทำอะไร ผิดศีลธรรมหรอกครับเขาจะทำอะไรที่ถูกแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะ เพราะบางคนก็ผิดศีลธรรมเต็มๆก็รู้ก็ยังทำนะครับ ต่อมาเรื่องของการเงินนะครับมีสองเหรียญเนี่ยไพ่มันคือเงินมันตึงมืออ่ะมันมามันไปมันมามันไปจะสลับอย่างเงี้ยไอ้หกเหรียญก็เหมือนกันครับหกเหรียญมันคือการเงินที่มันรั่วไหลมันเหมือนเขา แจกเงินให้คนที่ด้อย ช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่านะครับมือหนึ่งแจกอีกมือหนึ่งถือตาชั่ง เหตุและผลนะครับก็แปลว่าการเงินคุณนะต้องใช้แบบมีเหตุมีผลใช้แบบ อะไรอ่ะ มันจำเป็นจริงๆมันต้อง คุ้มค่ากับที่การที่คุณจะจ่ายนะครับสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้เงินรั่วไหลหมดตอนนี้รั่วโดยที่บางทีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเงินหายไปไหนครับมี นะครับ การเงินก็ ไม่ถึงกับแย่นะครับไม่ถึงกับแย่นะครับ ยังได้อยู่นะครับ ถ้าท่านทำเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามเนี่ยกับไอ ออกแบบดีไซเนอร์ใช้สมองคิดอะไรพวกนี้ นั่นแหละ มันกำลังไปได้ดีไปได้สวยนะครับนี่ถือว่า ก็อย่างที่ผมบอกครับคนเราถ้า ทำอะไรบนพื้นฐานของ การไม่มีเป้าหมายอ่ะ มันจะทำไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะเฉยชาแบบพอไม่พอใจเบื่อมันก็จะออกนะครับเพราะอะไรครับมันไม่มีเป้าหมาย เป้าหมายสมมุติว่าตั้งเป้าหมายอ่ะเมื่อคืนผมก็คุยกับลูกค้าผู้หญิง คนหนึ่งผมก็ถามเขาอย่างเงี้ยแหละครับ เขาทำงานสปาอะไรก็ทำมาตั้งเกือบ20 ปีอย่างเงี้ยบอกแล้วไม่คิดจะมีเป็นเจ้าของคิดสิพี่คิดเลยล่ะ เป้าหมายแล้วเห็นร้านไหมบอกเห็น ร้านเป็นแบบไหนสีอะไรห้องแบบไหนมีอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยหนูเห็นหมดเลยหนูเห็นเป็นภาพเหมือนเนี่ยที่พี่ถามผมก็บอกหนูเห็นหมดเลยที่พี่หมอถามบอก เอาแล้วทำไมไม่ทำ กำลังจะทำพอดีก็เป็นช่วง โควิดเข้ามาอะไรเงี้ย โควิดมันไม่ใช่เชื้อโรคมันเป็นเชื้อชั่วของใครบางคน <laughs> ผมก็เลยบอกว่าจริงๆอ่ะความพร้อมมันไม่มีจริงในโลกหรอกครับความพร้อมหมายถึงว่า ทำเลยลงมือเลยบอกนี่แหละกูพร้อมแล้วคุณคิดอะไรได้ตอนไหนแล้วคุณก็ลงมือทำเลยนั่นแหละความพร้อมนะครับ แต่คนส่วนใหญ่คิดว่าความพร้อม มันเป็นเรื่องของการ รอให้ถึงจังหวะให้ถึงโอกาสนะครับซึ่งจริงๆอ่ะผมยกตัวอย่างอ่ะผมก็บอกน้อง อ่ะ เธอทำไม่ทำเธอจะรอให้เศรษฐกิจดีสมมติว่าอีก3 ปีเศรษฐกิจมันดี อีก3 ปีนั้นน่ะค่าเงินมีเท่าเดิมเปล่า สินค้าหรือ ห้องเช่าหรืออะไรที่ คุณจะทำอ่ะ มันจะขึ้นราคาไหมอ่ะ ใช่ไหมครับ แล้วถึงตอนนั้นแล้วอ่ะถ้าคุณจริงๆอ่ะ คุณจะได้ลูกค้าหรือว่าคุณจะมีลูกค้ามาถึง จริงๆไหม เพราะว่าเวลามันเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนทุกอย่างมันก็เปลี่ยนตามครับไม่ว่าจะเรื่องการตลาดเรื่องอะไรครับ ค่าเงินอาจจะถูกลง แต่ของมันแพงขึ้นอยู่เหมือนตอนนี้ครับทุกอย่างแพงมากกระโดดกระเด้งกันบางที10 บาท20 บาทก็มีนะครับบางอย่าง พวกฉวยโอกาส ก็ขอให้เวรกรรมตามสนองให้เงินทับตายอ่ะทับให้ขี้แตกให้เงินทับขี้แตกตายไปเลย <laughs> ขึ้นกันแล้วไม่ค่อยยอมลงด้วย จะให้มีชีวิตใช้จ่ายแบบสุขสบายนี่ไม่ได้ใช่ไหม ก็ หญิงแกร่งสู้ชีวิตถ้าเป็นผู้ชายก็ เนี่ยไพ่ผู้ชายแจ็คสองตัวเนี่ยเห็นป่ะม้าไม่เหมือนกันนะครับ แจ็คถ้วยอ่ะม้าแบบยืนสง่าสบายๆ <coughs> ยกขาขึ้นมาข้างหนึ่งอย่างเท่อย่างเงี้ยม้านี่ยกล้อพร้อมจะกระโดดพร้อมจะไปนะครับ นั้นนิสัยก็จะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นตัวบุคคลนะอันนี้กระตือร้นไปเรื่อยไอ้นี่อ่อนโยนสุภาพปากหวาน ประจบเอาใจเก่งอะไรเงี้ยมีความเป็นมิตรสูงครับ ซึ่งบางทีก็ เขาไม่ได้จีบหรอกครับบางทีอ่ะ แต่ว่าไอ้การกระทำของเขาอ่ะมันดันไปประทับใจกับผู้หญิงบางคนที่เขา <coughs> ต้องร่วมงานด้วยหรืออะไรด้วยก็แล้วแต่นะครับคิดว่าเขามาจีบจริงไม่ใช่นะครับ คือเขามีนิสัยเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วโดยสันดานธรรมชาติที่เกิดมานะครับ ต่อมาเรื่องของ การงานการความรักนะครับความรักชัดเจนครับเดเวอร์ไพ่ แอบซ่อนนะครับ รักซ้อนมีแน่ๆ ความซวยกำลังจะมาเกิดบังเกิด หรือว่าโดนจับได้แล้วด้วยซ้ำ ข่าวเรื่องชู้สาวนี่มีทุกวันแทบจะทุกวันนะ แบบ ตอนหลังๆเนี่ย ถึงก็เป็นคงเป็นข่าวกันออกมาไม่กลัวแล้วยุคสมัยนี้ไม่มีการองค์การอายแล้วทั้งนั้นยินดีให้แล้วไม่องค์ไม่อายกันแล้ว ก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำครับแต่ว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะโดนกรรมเล่นงานถ้าคุณทำผิดศีลผิดศีลธรรมอะไรพวกนี้นะครับ ให้เลือกมันเลือกไม่ได้หรอกมันไม่เลือกหรอกมันจะเอาทั้งคู่แหละ ต่อให้คุณจับได้ยังไงอ่ะ ควีนดาบเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง กล้าๆลุยๆนะครับ ควีนดาบเนี่ยถ้าเลือกผู้เขาจะเลือกคนที่เขา เห็นว่ามั่นคงเป็นผู้นำเขาได้นะครับแล้วก็ เข้าใจในตัวเขาเพราะว่าควีนดาบเนี่ย ตามรากศัพท์เนี่ยเขา เคยถูก พ่อที่เป็นกษัตริย์เอาไปทิ้งในป่าและโจรป่ามันเก็บไปเลี้ยงมันก็กลายเป็นผู้หญิงแกร่งนะครับ อันนี้ย่อๆให้ฟังย่อ บางตัวมีนะครับไพ่บางใบอ่ะมันจะ มีประวัติมีอะไรอย่างเงี้ยที่อาจารย์ทองก็เคยเขียนไว้อะ แต่บางใบมันก็ไม่มีนะ เรื่องความรักเนี่ยไพ่มีน้อยไพ่แอบไพ่ซ่อนนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายนี่เงินรั่วไหลปนเปอเขาเหรอเปรเหรอครับ ความรักที่รักถึงจุดที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจถ้าไม่ตัดสินใจเดี๋ยวจัดเบนจะตัดสินให้ ระวังตั้งท้องนะจะบอกให้ มันมีโอกาสตั้งท้องด้วยนะครับไพ่เนี่ย3ใบเนี่ยนะครับ เรื่องสุขภาพนะครับเรื่องสุขภาพ ทำตัวขนานกับพื้นก็คือหลังกระดูกข้อ อวัยวะเพศ ช่องท้อง ทรวงอก โรคเวรโรคกรรม กรรมตามสนองเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้อะทำไว้อะมันกำลังจะกรรมสนองคุณนะครับ นอกนั้นก็ถือว่านะครับในรอบ7วันของท่านนับจากวันนี้นะครับไม่มีอะไรแย่นะครับ นอกจากว่าเราไม่รู้ว่าปริศนานี้คืออะไรอะไรจะเกิดขึ้น บางทีอะสิ่งที่คุณคาดหวังที่คุณต้องการจะให้มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่มาสักทีมันไม่มาจนกระทั่งแบบลืมไปแล้วอะไม่สนใจไปแล้วเลิกคิดแล้วอยู่ๆมันก็โผล่มาได้นะครับเหมือนสมมุติคนอยากมีลูกเนี่ยไม่มีลูกสักทีนึงเนี่ย ไพ่ตัวนี้มาก็มีเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมให้คุณดูรายละเอียดของไพ่นะครับ ที่ยืนที่เป่าแต่นี่เทวดานะครับ ไอ้นี่ไม่ใช่ธงสภากาชาดไทยจงกิจนะมันเป็นสัญลักษณ์ครับเนี่ย มีปีกด้วย น่าจะเป็นเทวดากับเทพเทวดาลิขิต เด็กผู้หญิงผู้ชายเนี่ยที่ยืนอยู่แก้ผ้าเนี่ยคือ หมายถึงเป็นตัวแทนของคนเรามันเกิดมามันไม่มีอะไรติดตัวมาอยู่แล้วที่เขาเป่าแต่เรียกเนี่ยคือลุกขึ้นมารับเวรรับกรรม ได้เวลาที่คุณจะได้ รับสิ่งที่คุณกระทำไปแล้วด้วย ถ้าคุณทำดีกรรมดีจะมาสนองคุณถ้าคุณทำไม่ดีทำอะไรที่แย่ๆทำอะไรที่มันเลวร้ายไว้ ก็ลุกมารับกรรมซะดีๆนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัส ที่ 25 จนถึงวันที่ 31 มกราคมนะครับมันจะออกประมาณนี้นะครับ ให้พีทแอบซ่อน ไม่เปิดเผย มีอะไรลึกลับมีแผนชั่วร้ายอะไรอยู่ในใจ ไม่บอก ให้พีทเป็นผู้หญิงที่ ดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดี แต่ปัญหาคือความลับเขาเยอะความเป็นตัวเองเขาสูงนะครับ คือผู้ชายต้องง้อประมาณแบบนั้นน่ะ ไม่รู้โรคจิตหรือเปล่า <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่า <laughs> มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรจนต้องน่าวิตกแล้วมันก็ไม่ใช่ว่า จะไม่ดีหรือว่าดีมากไปเลยครับมันอยู่ระดับกลางๆอย่างที่ผมบอกครับตัวที่1กับตัวที่2มันจะเป็นตัวแทนว่าตอนนี้ขณะนี้คุณคิดอะไรอยู่ตอนนี้ขณะนี้คุณควรจะทำตัวยังไงนะครับมันขึ้นเป็นไม้เท้า อย่างขึ้นเป็นไม้เท้าก็ตือรือร้นเลยครับ อย่างขึ้นเป็นดาบเนี่ยสิ่งที่คุณจะทำนี่แม่งคงยากหน่อยถ้าเป็นดาบนะครับ ถ้าดาบข้างตัวเงี้ยแสดงว่ามีศัตรูเนี่ยข้างตัวเราอันนี้คือตัวเรา นี่ดาบข้างนี้มีศัตรูศัตรูคือผู้หญิงบึกบึนผู้หญิงที่อาจจะเป็นหัวหน้าเป็น บางทีก็เป็นเมียนี่แหละระวังแทงไส้แตกนะนอกเรื่องนอกราวนอกใจอ่ะโดนนะ ถ้ามันขึ้นไพ่ถ้วยแปลว่ากลางๆไม่บวกไม่ลบมันขึ้นไพ่เหรียญเป็นด้านบวกด้านบวก ดูที่ว่ามันเหรียญอะไรนะครับขึ้นเป็นดาบเป็นปัญหาเป็นสิ่งที่คุณต้องฝ่าฟันก็อยู่ที่ว่าขึ้นดาบอะไรถ้าขึ้นไม้เท้าแจ็คไม้เท้าเนี่ยอยู่ไม่ติดหรอกครับต้องทำนู่นทำนี่ออกเดินทางไปนู่นไปนี่แล้วเป็นงานที่เคลื่อนไหวเคลื่อนที่อ่ะนั่นแหละครับดี นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาจนถึงนาทีนี้นะครับทุกท่านนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับติดตามให้ด้วยนะครับ กำมาถึงครึ่งทางที่ จะเราทำให้เราได้พบกัน แบบสดๆนะครับตอนนี้ยังไม่ได้นะครับใกล้แล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับสิ่งที่ท่านทำอยู่ กับ สถานการณ์ที่ท่านเป็น กับสิ่งแวดล้อมที่ท่านใช้ชีวิตอยู่นะครับดูแลตัวเองรักตัวเองมากๆนะครับดูแลตัวเองให้ดีนะครับดูแลคนที่คุณรักด้วยนะครับ ดูแลคนที่เขารักคุณนะครับขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับเดี๋ยวก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ